จากวิดีโอที่แล้วเมื่อทราบกันแล้วว่าเรือเลาและเรือเป้าเป็นเรือประเภทไหน เรามาดูกันว่าจะมีสถานการณ์ใดบ้างและต้องปฏิบัติอย่างไร
สถานการณ์ต่างๆ ระหว่างเรือกลกับเรือกล
การแซงขึ้นหน้า ตามกฎข้อที่ 13 การแซงขึ้นหน้า เรือที่จะแซงขึ้นหน้าเรืออื่นต้องหลีกให้พ้นทางเรือที่ถูกแซง ถ้าเพียงสงสัยว่าเรือกำลังแซงขึ้นหน้าเรืออีกลำหรือไม่ ให้ถือว่าเรือนั้นกำลังแซงขึ้นหน้าเรืออีกลำหนึ่ง การเปลี่ยนมุมเล็งระหว่างเรือสองลำในลำดับต่อมานั้นจะต้องไม่ทำให้เรือที่กำลังแซงขึ้นหน้าเป็นเรือเดินตัดทางตามที่กำหนดไว้ในกฎการเดินเรือ หรือไม่ทำให้พ้นจากหน้าที่ที่ต้องหลีกเรือที่ถูกแซงจนกว่าจะผ่านพ้นไปแล้ว โดยสถานการณ์การแซงขึ้นหน้า เรือที่ถูกแซงจะเป็นฝ่าย stand on
สถานการณ์เมื่อหัวเรือตรงกัน เมื่อเกิดสถานการณ์หัวเรือตรงกัน จะต้องปฏิบัติตามกฎข้อที่ 14 เมื่อเรือทั้งสองลำเดินเข้าหากัน ในลักษณะหัวเรือตรงกัน หรือเกือบตรงกัน ให้แต่ละลำเปลี่ยนเข็มไปทางขวา ให้กาบซ้ายสวนกัน เวลากลางวันจะมองเห็นเสากระโดงอยู่ในแนวเดียวกัน หรือเกือบแนวเดียวกัน เวลากลางคืนจะมองเห็นไฟเสากระโดงทั้งสองอยู่ในแนวเดียวกัน หรือเกือบแนวเดียวกัน มองเห็นไฟกาบทั้งสองกาบ โดยในสถานการณ์หัวเรือตรงกัน เรือทั้งสองลำจะต้องเป็นฝ่าย give way ซึ่งกันและกัน สถานการณ์เรือเดินตัดทางกัน Crossing Situation สถานการณ์เรือเดินตัดทางกัน จะต้องปฏิบัติตามกฎการเดินเรือข้อที่ 15 Crossing Situation เมื่อเรือสองลำเดินตัดทางกัน เสี่ยงต่อการโดนกัน ทำการหลบเรือที่อยู่ทางขวา หลีกเลี่ยงการตัดหน้าเรือลำอื่น โดยสถานการณ์เรือตัดกัน ทำการหลบเรือที่อยู่ทางกาบขวา โดยเรือที่อยู่ทางกาบขวาจะต้องเป็นฝ่าย Stand on ส่วนเรือที่อยู่ทางซ้ายจะต้องเป็นฝ่าย Give Way
ก็ได้รู้กันไปแล้วว่ามีสถานการณ์ใดบ้างที่อาจจะเกิดขึ้นได้ และในครั้งหน้าเราจะมาพูดถึง ถ้าเราเป็นฝ่ายต้องหลีกทางจะต้องปฏิบัติอย่างไร โปรดติดตามได้ในวิดีโอหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Channel นักเดินเรือของเราด้วยนะครับ